สวัสดีครับพบกันครับผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับครับ พ้อกันมื้อนี้ ตามสัญญาครับมาส่วนญาติพิณพี่น้อง ฝึก ดีดพิณ ลายลำเพลินกกขาขาวเป็นวิดีโอที่สี่นะครับหรือคลิปที่สี่ครับเข้าเคียงสายกันเลยครับผมก่อนอื่นนะครับ A minor มีลามีครับสายล่างสุดนี่สายหนึ่ง เสียงมีนะครับ ตรงกับภาษาอังกฤษ E สายสองสายกลาง เสียงล่า ตรงกับภาษาอังกฤษ A ครับสายสามเสียงมีเป็นมีต่ำนะครับ ตรงกับภาษาอังกฤษ E รวมแล้วเป็นมีลามี ตรงกับภาษาอังกฤษ E A E นะครับ เพราะว่าเครื่องตั้งสายหรือ tuner นี่ เป็นภาษาไทยเฮาบ่มีมีแต่ภาษาอังกฤษนะครับตัวย่อเป็น เป็น E เป็น A ครับเฮาจำ E A E คือมีลามีนะครับ ครับ ผมสิขอทบทวน ไล่ลำเพลินกกขาขาวตั้งแต่คลิปที่หนึ่งคลิปที่สองคลิปที่สาม นะครับแล้วก็ต่อด้วยคลิปที่สี่ที่เฮาสิฝึกมื้อนี้เนาะครับ ต่อไปเป็นคลิปที่สองครับ บาดนี้เฮาเอาคลิปที่สามครับบาดนี้ ต่อไปเป็นคลิปที่สี่เฮาสิฝึกมื้อนี้ครับ ครับเอาอีกจักรอบนะครับคลิปที่สี่เฮาสิฝึกมื้อนี้นะครับ ครับผมมีสี่มีห้าแถวนะครับกันนะครับ สำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างเนาะครับ เรามาเอาตัวโน้ตกันเลยนะครับ สำหรับญาติพิณผู้มีปากกากับกระดาษก็สามารถจดตามไปก็ได้นะครับเข้าไปซาๆครับผมแม่นบ่ท่านผมก็เขียนไว้อยู่ในตรงที่แสดงความคิดเห็นนะครับพิมพ์ไว้ เริ่มแถวที่หนึ่งเลยครับ ลาฟาเลมีเฮาดีดลงอย่างเดียวก่อนครับ ลาฟาเลมี ฟามิเล ฟาเลมี ต่อกันที่เป็น แถวที่สอง ลาลาฟาลาฟามิเลฟาลามี ครับ ต่อกันที่เป็น ครับ ต่อไปเป็นแถวที่สามครับ ลาซอนเลมี ซอนมิเล โดเลมี หนึ่งสองสามต่อกันครับ ครับ ต่อไปเป็นแถวที่สี่ครับ มีเลโดเลมีลาซอนมีเลโดลาโด เอาหนึ่งสองสามสี่ต่อกันครับบาดนี้ บาดที่นี่เอาแถวที่หาแถวสุดท้ายครับ มีเลโดลาโดโดมีเลโดเลมี ครับเข้าได้หาแถวจบ คลิปที่สี่นะครับ สำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างนะครับ ผมแนะนำว่าแคปหน้าจอแล้วไปจด จดแล้วทอง ลาฟาเลมีฟามีเลฟาเลมี ลาลาฟาลาฟามีเลฟาลามี ฟาลามี ลาซอนเลมีซอนมีเลโดเลมีมีเลโดเลมีซอนมีเลโดลาโด มีเลโดลาโดโดมีเลโดเลมี คันเฮาบ่อยาก ขานโน้ตบ่อยากท่องโน้ตให้ท่องน้อยก็ได้วันครับ น้อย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  หลังจากที่เฮาท่องแล้ว เฮาก็มาฝึกกัน ลาฟาเลมีฟามีเลฟาเลมี ลาลาฟาลาฟามีเลฟาลามี ลาซอนเลมีซอนมีเลโดเลมี มีเลโดเลมีลาซอนมีเลโดลาโด มีเลโดลาโดโดมีเลโดเลมี ครับ ให้เฮาสังเกตเบิ่ง ตัวสุดท้าย สิดีดลงวันดอกครับ ใหม่ๆเฮาดีดลงอย่างเดียวซะก่อนครับ บาดเฮาคล่องแล้วรู้จักตำแหน่งตัวโน้ตแล้วเฮาจังค่อยลงขึ้นลงลงขึ้นลงนะครับ ลองๆเบิ่งครับค่อยๆฝึกเอา เอาอีกจักรอบนะครับ มันสิวนกันไปวนกันมาโดเรมีกับโดละโดนะครับ แถวแรกของ วิดีโอที่สี่นี่ก็สิเป็น สิขึ้นมาช่องที่สองกับช่องที่สี่นะครับ เฮาใส่ นิ้วนี่จังซี่คันผู้ใดถนัดนิ้วก้อยก็ใส่ได้ครับ ลาฟาเลมีฟามีเลฟาเลมี ลาลาฟาลาฟามีเลฟาลามี ลาซอนเลมีซอนมีเลโดเลมี มีเลโดเลมีลาซอนมีเลโดลาโด มีเลโดลาโดโดมีเลโดเลมี ครับ ให้เฮาคอยฝึกเอาทีละแถว ครับ คือผมเว้าแล้วครับแคปหน้าจอแล้วมาจดให้จดดูๆตามประสบการณ์ของผม จดดู มันซึมซาบดีนะครับเฮาจดจดดูๆหลังจากฝึกแล้วเฮามาจด จดแล้วเฮาท่อง ลาฟาเลมีฟามีเลฟาเลมี ลาลาฟาลาฟามีเลฟาลามีลาซอนเลมีซอนมีเลโดเลมีมีเลโดเลมีลาซอนมีเลโดลาโดมีเลโดลาโดโดมีเลโดเลมี ครับ ให้เฮาฝึกทีละแถวแล้วเอามาจอดมาต่อกัน ครับบัดที่นี่ผมสิทบทวนมาตั้งแต่ คลิปที่หนึ่งเลยนะครับจนฮอดคลิปที่สี่มื้อนี้เนาะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับให้เฮาค่อยๆฝึกเอา บ่แม่นว่า เฮาฝึกมื้อนี้สิเก่งมื้อนี้ ฝึกมื้อนี้มันสิมีผลไปในมื้อข้างหน้านะครับผมก็คือกันกับ เปรียบเทียบนะครับ เฮา เห็นเพิ่นดีดเก่งๆบ่แม่นเพิ่นฝึกมื้อวานกับมื้อนี้เด้ครับเพิ่นฝึกมาโดนแล้วว่าซั่นดอกครับ โดนเติบแล้ว ให้เฮาลงมือเฮ็ดมื้อนี้ มื้อข้างหน้าเฮาสิสำเร็จนะครับ สำเร็จน้อยสำเร็จหลายมันก็ขึ้นอยู่กับเฮาสิดูสิหมั่นฝึกนะครับ คันเฮาเห็นเพิ่นมีกล้วยสุก เพิ่นปลูกมาได้ปีหนึ่งกับสองปีแล้วเดะครับ บัดทีนี้เฮามาพากันปลูกกล้วยเนาะครับเนาะ มันจะค่อยสิได้กินกล้วยสุกคือกันนะครับคือเฮาหัดพิณมื้อนี้มันก็สิไปเก่งในวันข้างหน้าให้เฮาจำไว้อย่างหนึ่งนะครับเป็นกำลังใจให้เจ้าของว่าเฮาฝึกมื้อนี้ เฮาสิเก่งขึ้นส่ำเม็ดข้าวสาร ฟังฟังเด้อเด้อครับ ผมจำครูบาอาจารย์เพิ่นสอนมาว่าจั่งซั้น อย่าเก่งหลายให้เอาส่ำเม็ดข้าวสารก็พอว่าซั่น เก่งขึ้นส่ำเม็ดข้าวสารครับ ลองเบิ่งนะครับลองเบิ่งเม็ดข้าวสารสิทางนอนหรือทางตั้งก็ขึ้นอยู่กับเฮาแล้ว สำหรับคลิปวิดีโอของผมนะครับ สิฝึกหลายกว่านี้ได้บ่หลายเพลงหลายลายกว่านี้ได้ครับ โดยการเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าสุทัศน์ศรีวัฒนา มันจะขึ้น วิดีโออยู่ข้างหน้าแล้วเฮาปัดจากข้างล่างขึ้นข้างเทิงมันสิมีอยู่ประมาณสามร้อยกว่าวิดีโอ ให้เฮาเลือกฝึกได้สิเป็นลายต่างๆหรือเพลงลูกทุ่ง หรือเพลงต่างๆให้เฮาเลือกฝึกเอา สามารถ ฝึกได้ตั้งแต่บ่ทันได้เป็นพิณบ่บ่ทันได้ดีดบ่ทันได้เป็นนะครับ เป็นหลายคนแล้วครับเพิ่นเพิ่นเข้ามาเบิ่ง ลองๆเบิ่งนะครับแนะนำให้เพิ่นผู้ใดบ่ทันดีดพิณเป็นนะครับลูกหลานเฮาหรือหมู่พวกเฮาเขาว่าเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าอยากดีดพิณเป็น หนึ่ง อยากดีดพิณเป็นหนึ่ง เป็นหลายคนแล้วครับ ครับลองๆเบิ่งบ่ได้เสียหยังครับถ้าเฮาถือใจก็กดถือใจ แล้วกดติดตามการกดติดตามได้เปรียบตรงที่ว่าถ้าเฮามีวิดีโอใหม่ๆมากก็ว่าขึ้น ไอ้ โทรศัพท์เฮาเลยบ่ต้องไปรอค้นหานะครับครับก็ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ศรีวัฒนา นะครับผมโชคดีครับสู้ๆครับ